คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เวลาคนลาวเดินตลาดสด ซื้อผัก ซื้อข้าว หรือแม้แต่จ่ายค่าแรงงาน เขาไม่ได้หยิบธนบัตรกีบออกมาอย่างที่รัฐลาวประกาศไว้เป็นทางการ แต่กลับหยิบธนบัตรสีสดที่เราคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือเงินบาท คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมเงินตราของไทยถึงไหลข้ามโขง จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนลาว นี่แหละครับ คือปัญหาใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ ปัญหามันเริ่มจากค่าเงินกีบที่อ่อนตัวลงเรื่อยๆ ราคาสินค้าผันผวน จนคนไม่สามารถใช้กีบเป็นมาตรฐานได้อีกต่อไป ร้านค้าเริ่มปฏิเสธเงินกีบบางครั้ง เพราะมูลค่ามันตกเร็วเกินไป และนี่เองที่เปิดประตูให้เงินบาทเข้ามาแทนที่ มันคือความสะดวก มั่นคง และน่าเชื่อถือกว่า แต่เบื้องหลังความสะดวกนั้น คือความเปราะบางของเศรษฐกิจลาวที่ถูกมองข้าม คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้าคุณใช้เงินประเทศอื่นเป็นหลักในการดำเนินชีวิต นั่นหมายความว่าอำนาจในการกำหนดราคาสินค้า ค่าครองชีพ และแม้กระทั่งอนาคตทางเศรษฐกิจ ไม่ได้อยู่ในมือรัฐบาลของคุณเองอีกต่อไป แต่กลับผูกพันกับประเทศที่ออกสกุลเงินนั้น ในที่นี้ก็คือไทย และนั่นทำให้ลาวเหมือนถูกดึงเข้าสู่วงโคจรของไทย โดยที่ประชาชนเองอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ แต่ความขัดแย้งมันชัดเจนตรงนี้ครับ รัฐบาลลาวต้องการผลักดันกีบให้กลับมามีอำนาจ ใช้กฎหมายและมาตรการบังคับให้ประชาชนใช้กีบ แต่ในความเป็นจริง คนลาวกลับเลือกเงินบาท เพราะมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ความพยายามของรัฐเลยกลายเป็นการสู้กับพฤติกรรมที่หยั่งรากไปแล้ว นี่คือความขัดแย้งที่ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจ แต่สะท้อนถึงการควบคุมอธิปไตยทางการเงินของประเทศเล็กๆ ที่ยืนอยู่ข้างมหาสมุทรอิทธิพลไทย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ถ้าเรามองลึกกว่านั้น เงินบาทไม่ได้เป็นแค่กระดาษที่ใช้แลกเปลี่ยน แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่น ความไว้ใจ และการยอมรับในระบบเศรษฐกิจไทย ความจริงที่เปิดเผยตรงนี้คือ เงินบาทไม่ใช่เพียงแค่ตัวกลางในการซื้อขาย แต่มันกลายเป็นตัวแทนอำนาจที่ลาวไม่สามารถต้านทานได้ และที่พลิกความคิดได้มากที่สุดก็คือ บางคนเริ่มมองว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่เป็นการครอบงำอย่างเงียบๆ ไทยไม่ต้องส่งกองทัพ ไม่ต้องใช้กำลัง เพียงแค่ปล่อยให้ธนบัตรของตนเองไหลข้ามโขง ก็สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของคนทั้งประเทศได้แล้ว คำถามก็คือ คุณผู้ฟังคิดอย่างไร ถ้าวันหนึ่งค่าเงินที่คุณถืออยู่ในมือ ไม่ได้ถูกกำหนดโดยประเทศของคุณ แต่ถูกกำหนดโดยเพื่อนบ้านที่แข็งแรงกว่า คุณยังจะรู้สึกว่าเศรษฐกิจของคุณเป็นของคุณเองจริงๆไหม นี่คือจุดเริ่มต้นของซีรีส์นี้ครับ ตอนต่อไปเราจะลงลึกว่า เมื่อเงินบาทฝังตัวเข้าไปในวิถีชีวิตคนลาวจริงๆ เศรษฐกิจในเงาจะเกิดขึ้นได้อย่างไร และผลลัพธ์มันอาจจะร้ายแรงยิ่งกว่าที่ใครคิด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เวลาคนลาวไปซื้อของในร้านค้า บ่อยครั้งเขาไม่ถามว่าเท่าไหร่เป็นกีบ แต่ถามว่าเท่าไหร่เป็นบาท การคิดมูลค่าในชีวิตประจำวันถูกเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ จนกีบที่ควรจะเป็นหัวใจของเศรษฐกิจลาว กลับกลายเป็นเพียงสัญลักษณ์บนกระดาษที่คนไม่อยากหยิบใช้ ปัญหาคืออะไร คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามนะครับ สมมุติว่าคุณทำงานรับค่าแรง แล้วได้เงินกีบมาเต็มมือ แต่วันรุ่งขึ้นคุณไปจ่ายตลาด เงินก้อนเดิมซื้อของได้น้อยลงทันที ความไม่มั่นคงนี้ทำให้ผู้คนหมดความเชื่อมั่น กีบเลยถูกเก็บไว้เฉยๆ หรือใช้แค่บางครั้ง แต่ถ้าเป็นเงินบาท แม้จะผันผวนบ้าง แต่ก็มั่นคงกว่ามาก จนทำให้คนลาวเลือกมัน แทนที่จะทนกับความเสี่ยง ตรงนี้เองที่เกิดความขัดแย้ง รัฐลาวอยากควบคุมการเงิน แต่ประชาชนกลับเลือกใช้เงินบาทในเงามืด การใช้เงินต่างประเทศโดยไม่ผ่านระบบรัฐ เกิดเป็นสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า เศรษฐกิจในเงา คือระบบการซื้อขายที่ไม่สะท้อนอยู่บนตัวเลขทางการ แต่กลับมีพลังจริงในชีวิตประจำวัน ร้านค้าเล็กๆ แผงขายอาหาร รถโดยสาร แม้แต่การซื้อขายที่ดินบางแห่ง ล้วนคิดเป็นเงินบาททั้งสิ้น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เมื่อเศรษฐกิจจริงเดินด้วยเงินบาท แต่ตัวเลขทางการยังใช้กีบ สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพลวงตา ตัวเลขที่รัฐประกาศไม่ได้สะท้อนความจริง ทำให้การบริหารเศรษฐกิจยิ่งผิดพลาด การเก็บภาษีก็ทำได้ยากขึ้น เพราะการซื้อขายในเงินบาทจำนวนมากไม่ถูกบันทึก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือการกัดเซาะรากฐานการปกครองของรัฐอย่างเงียบๆ ความจริงที่เปิดเผยตรงนี้คือ เศรษฐกิจลาวกำลังดำเนินอยู่สองโลก โลกหนึ่งคือโลกของเอกสารราชการที่เต็มไปด้วยกีบ อีกโลกคือชีวิตจริงที่ขับเคลื่อนด้วยบาท ความแตกต่างนี้ทำให้เกิดช่องว่าง และใครก็ตามที่เข้าใจช่องว่างนี้ ก็สามารถใช้เป็นเครื่องมือแสวงหาผลประโยชน์ได้ แต่คุณผู้ฟังครับ ที่พลิกความรู้สึกได้มากที่สุดก็คือ คนลาวรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อย เริ่มคิดมูลค่าทุกอย่างเป็นบาทโดยอัตโนมัติ สมมุติว่ามีคนถามราคาบ้าน เขาจะตอบว่า หนึ่ง ล้านบาท ไม่ใช่กี่ร้อยล้านกีบอีกต่อไป ความเคยชินนี้ทำให้เงินบาทค่อยๆ กลายเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและความทันสมัย ขณะที่กีบกลับถูกมองว่าเป็นภาระ คำถามคือ ถ้าคนทั้งประเทศคำนวณอนาคตด้วยเงินบาท รัฐบาลลาวยังเหลือพลังอะไรในการควบคุมทิศทางเศรษฐกิจบ้างหรือไม่ หรือว่ากำลังเดินเข้าสู่เส้นทางที่อธิปไตยทางการเงินหายไปโดยไม่รู้ตัว คุณผู้ฟังคิดอย่างไรครับ ถ้าเศรษฐกิจของบ้านคุณดำเนินไปด้วยเงินตราของอีกประเทศ แล้วรัฐบาลของคุณเองไม่สามารถแตะต้องได้ คุณยังจะเชื่อมั่นในระบบที่เป็นอยู่หรือเปล่า นี่แหละครับ เศรษฐกิจในเงาที่กำลังบีบรัดประเทศลาว ตอนหน้าเราจะพาไปดูอีกมิติที่ลึกกว่านี้ ว่าเงินบาทไม่ใช่เพียงเงินสำหรับการซื้อขาย แต่มันแปรสภาพกลายเป็นพลังทางวัฒนธรรม เป็น Soft Power ที่แทรกซึมอยู่ในวิถีชีวิตของคนลาวทุกลมหายใจ แล้วเราจะเห็นว่าอิทธิพลนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขอีกต่อไป คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า บางครั้งพลังอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่กองทัพ ไม่ใช่อาวุธ ไม่ใช่คำสั่งจากผู้นำ แต่กลับซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่เราถืออยู่ในมือทุกวัน อย่างเช่นธนบัตรหนึ่งใบ ใช่แล้วครับ เงินบาทที่อยู่ในกระเป๋าของคนลาวหลายล้านคน มันไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแค่เครื่องมือซื้อขาย แต่มันกำลังกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อถือ ความมั่นคง และยังพาเอาวัฒนธรรมไทย เข้าไปสู่ชีวิตประจำวันของคนลาวอย่างแนบเนียน ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อเงินบาทไหลเข้าไปแทนกีบ มันไม่ได้หยุดอยู่ที่การแลกเปลี่ยนสินค้า แต่เงินบาทได้เปลี่ยนความคิดของผู้คนไปด้วย ลองคิดดูสิครับ เวลาคุณผู้ฟังจ่ายเงินซื้ออาหาร ถ้าคุณใช้สกุลเงินของประเทศอื่นซ้ำๆทุกวัน จิตใจคุณก็จะเริ่มผูกกับภาพลักษณ์ของประเทศนั้น นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของอิทธิพลแบบอ่อน ที่เราเรียกกันว่า Soft Power แต่ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นตรงนี้ครับ รัฐลาวอยากให้ประชาชนภาคภูมิใจในสกุลเงินของตนเอง อยากรักษาเอกลักษณ์ทางเศรษฐกิจ แต่ความจริงที่ประชาชนเผชิญทุกวันคือ กีบไม่สามารถพาเขาไปถึงสิ่งที่ต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าจากร้านสะดวกซื้อไทย น้ำอัดลมชื่อดัง หรือแม้แต่ของใช้พื้นฐาน หลายอย่างถูกตั้งราคาเป็นเงินบาททั้งสิ้น คนลาวเลยค่อยๆรู้สึกว่า การใช้บาทคือการเข้าถึงคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า และนี่คือความขัดแย้งที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยออกมาเต็มเสียง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เวลาคนลาวใช้เงินบาทซื้อสินค้าไทย มันไม่ใช่แค่การจับจ่าย แต่เป็นการเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมไทยทั้งชุด เพลงที่เปิดในร้านอาหารคือเพลงไทย รายการโทรทัศน์ที่ฉายอยู่คือช่องไทย ป้ายโฆษณาที่ดึงดูดสายตาก็มาจากฝั่งไทย การใช้เงินบาทจึงเหมือนบัตรผ่านที่ทำให้คนลาวได้เข้ามาอยู่ในโลกที่ไทยออกแบบไว้แล้ว โดยไม่ต้องข้ามพรมแดน ความจริงที่เปิดเผยคือ เงินบาทกลายเป็นพาหะของวัฒนธรรมไทย มันทำให้คนลาวรุ่นใหม่จำนวนมาก ผูกความสุขและความสะดวกสบายเข้ากับแบรนด์ไทย สินค้าไทย และสื่อไทย จนบางครั้งแทบจะแยกไม่ออกว่า นี่คือลาวที่พึ่งพาไทย หรือไทยที่ขยายอิทธิพลเข้าไปครอบงำลาว แต่จุดพลิกที่ทำให้เรื่องนี้น่าคิดก็คือ เงินบาทไม่ได้ถูกยัดเยียด แต่คนลาวเลือกมันด้วยตัวเอง เลือกใช้ เลือกพก เลือกยึดถือเป็นมาตรฐาน เพราะมันตอบโจทย์ชีวิตจริงได้มากกว่ากีบ และนี่เองคือพลังที่รุนแรงกว่าอาวุธทุกชนิด เพราะเป็นการยอมรับโดยสมัครใจ คำถามที่น่าคิดคือ ถ้า Soft Power ของไทยสามารถครอบงำลาวได้เพียงเพราะธนบัตรหนึ่งใบ แล้ววันหนึ่ง ถ้าไทยตั้งใจจริงๆ ที่จะใช้มันเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ ไทยจะสามารถกำหนดทิศทางของเศรษฐกิจและวัฒนธรรมลาวได้มากแค่ไหน และลาวจะเหลือทางเลือกใด ไว้ปกป้องเอกลักษณ์ของตนเอง คุณผู้ฟังคิดตามไหมครับ ว่าอิทธิพลที่ไม่ส่งเสียง บางครั้งมันน่ากลัวกว่าการบังคับตรงๆเสียอีก เพราะมันคือลูกคลื่นที่แทรกซึมเข้ามาในใจโดยเราไม่รู้ตัว นี่คือภาพของ Soft Power ที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าสตางค์ ตอนหน้าเราจะไปต่อกันในเรื่องที่ละเอียดอ่อนยิ่งกว่านี้ ว่าเมื่อกีบอ่อนแอและเงินบาทครอบงำจริงๆ รัฐลาวจะเผชิญกับความเปราะบางทางการเงินอย่างไร และอธิปไตยที่หายไปอย่างเงียบๆ จะกลับคืนมาได้หรือไม่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เวลารัฐบาลของประเทศหนึ่งไม่สามารถควบคุมค่าเงินที่ใช้หมุนเวียนในบ้านตัวเองได้ สิ่งที่หายไปไม่ใช่แค่ความมั่นคงทางการเงิน แต่คืออธิปไตยทั้งระบบ ประเทศนั้นจะเหมือนคนที่มีหัวใจ แต่เลือดที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายกลับเป็นของคนอื่น ปัญหาของลาวชัดเจนตรงนี้ครับ แม้รัฐบาลพยายามประกาศนโยบายให้ประชาชนใช้กีบเป็นสกุลเงินหลัก แต่ความจริงในชีวิตประจำวันกลับตรงกันข้าม ตลาด ร้านค้า แรงงาน ธุรกิจข้ามชาติ ล้วนหมุนเวียนด้วยเงินบาทมากกว่ากีบ เมื่อรัฐออกกฎหมายบังคับใช้กีบ ก็เหมือนการสั่งให้ประชาชนกลับไปถือสิ่งที่ไร้ค่า ไม่มีใครอยากใช้ เพราะทุกคนรู้ว่ามันจะเสื่อมมูลค่าลงเรื่อยๆ ความขัดแย้งก็เกิดขึ้นทันทีครับ รัฐบาลอยากคุม แต่ประชาชนไม่ฟัง สุดท้ายคือการแตกออกเป็นสองโลก โลกหนึ่งอยู่ในเอกสารราชการ ใช้กีบคำนวณบัญชี โลกหนึ่งคือชีวิตจริงที่ใช้เงินบาทจับจ่าย และสองโลกนี้กำลังห่างออกจากกันเรื่อยๆ ยิ่งรัฐกดดัน ประชาชนก็ยิ่งผลักไส นี่คือวงจรที่กัดเซาะความน่าเชื่อถือของรัฐบาลลาวลงทุกวัน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เมื่อรัฐบาลลาวพยายามจะพิมพ์ธนบัตรกีบเพิ่มขึ้น เพื่อแก้ปัญหาความขาดแคลน สิ่งที่ตามมาคือเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้น จนคนไม่สามารถทนได้ เศรษฐกิจจึงกลายเป็นภาพลวงตา กีบเต็มตลาด แต่ไม่มีใครอยากแตะต้อง เพราะค่ามันร่วงเร็วเกินไป เหมือนเศษกระดาษมากกว่าจะเป็นเงินตรา การสูญเสียความเชื่อมั่นนี่แหละครับ คือการล่มสลายที่แท้จริง ความจริงที่เปิดเผยคือ รัฐลาวกำลังเผชิญกับความเปราะบางเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่แค่ปัญหาชั่วคราว หากประชาชนไม่เชื่อมั่นในกีบแล้ว ต่อให้รัฐออกกฎหมายใหม่กี่ครั้ง ก็ไม่สามารถบังคับความรู้สึกคนได้ เพราะคนจะเลือกสิ่งที่มั่นคงกว่าทุกครั้ง และเงินบาทก็เป็นคำตอบที่ชัดเจนในสายตาของพวกเขา แต่จุดพลิกที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เมื่อเศรษฐกิจจริงในลาวพึ่งพาเงินบาทอย่างหนัก นั่นหมายความว่าเสถียรภาพของทั้งประเทศถูกผูกไว้กับการตัดสินใจทางนโยบายของไทย หากวันหนึ่ง ประเทศไทยเปลี่ยนแนวทางการเงินอย่างฉับพลัน ผลกระทบที่เกิดกับลาวอาจรุนแรงกว่ากับไทยเสียอีก ลาวจะไม่มีเครื่องมือใดป้องกัน ไม่มีกลไกใดชดเชย เพราะหัวใจการเงินไม่ได้อยู่ในมือของตัวเองอีกต่อไป
คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ถ้าวันหนึ่งร้านค้าไม่รับกีบเลยแม้แต่แห่งเดียว แล้วทุกคนต้องใช้เงินบาทเพียงอย่างเดียว ประเทศลาวยังจะสามารถอ้างได้หรือไม่ว่า ตนเองมีอธิปไตยทางการเงิน หรือมันจะเหลือเพียงคำพูดในตำรา ขณะที่ชีวิตจริงถูกกำหนดโดยนโยบายจากอีกฝั่งของแม่น้ำโขง คำถามที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังเก็บไปคิดคือ ถ้าอธิปไตยของชาติสามารถสูญหายได้เพียงเพราะสกุลเงิน ประเทศนั้นยังเป็นเจ้าของชะตากรรมของตนเองจริง ๆ หรือเปล่า นี่คือความเปราะบางที่กำลังเกิดขึ้นเงียบๆในลาว และตอนถัดไปเราจะไปต่อในประเด็นที่ร้อนแรงกว่าเดิม ว่าแท้จริงแล้ว ประเทศไทยได้ประโยชน์อะไรจากการที่เงินบาทกลายเป็นสกุลเงินหลักของลาว และอำนาจอันเงียบนี้ทำให้ไทยมีไพ่เหนือกว่าลาวอย่างไร
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การที่เงินบาทครองชีวิตคนลาว ไม่ได้เป็นเพียงปัญหาของลาวเท่านั้น แต่กลับเป็นแต้มต่อสำคัญของไทย โดยที่ไทยแทบไม่ต้องออกแรงเลยด้วยซ้ำ ลองมองปัญหาก่อนนะครับ เวลานักลงทุนไทยเข้าไปทำธุรกิจในลาว ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด คือความไม่แน่นอนของค่าเงิน แต่เมื่อประชาชนใช้เงินบาทกันเป็นวงกว้าง ความเสี่ยงตรงนี้แทบหายไปทันที นักลงทุนไทยจึงมั่นใจที่จะเปิดห้าง ขยายโรงงาน และลงทุนในโครงการใหญ่ ๆ ได้อย่างสบายใจ เพราะเขารู้ว่าเงินที่หมุนเวียนในลาวก็คือเงินบาทที่คุ้นเคย ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นตรงนี้ครับ ฝั่งลาวเสียอธิปไตย แต่ฝั่งไทยกลับได้ความได้เปรียบทางการแข่งขัน ขณะที่นักธุรกิจลาวต้องคอยปรับตัวกับกีบที่ผันผวน นักลงทุนไทยกลับเดินเกมได้มั่นคงกว่า ผลลัพธ์ก็คือ ทุนไทยกลายเป็นผู้เล่นหลักในหลายอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นค้าปลีก พลังงาน โทรคมนาคม หรือแม้แต่สื่อ
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สิ่งที่เปิดเผยออกมาจริงๆก็คือ เงินบาทได้สร้างสนามประลองที่ไทยได้เปรียบตั้งแต่ต้น การที่คนลาวใช้เงินบาท เหมือนเป็นการยอมรับกติกาที่ไทยตั้งไว้โดยปริยาย เศรษฐกิจลาวจึงกลายเป็นส่วนขยายของเศรษฐกิจไทยแบบกลายๆ แต่จุดพลิกที่น่าคิดคือ ประโยชน์ที่ไทยได้รับไม่ได้มีแค่เรื่องการค้าเท่านั้น ยังมีเรื่องของพลังอำนาจทางการเมืองด้วย ลองคิดสิครับ ถ้าวันหนึ่งรัฐบาลไทยอยากใช้เศรษฐกิจเป็นเครื่องต่อรอง ไทยมีไพ่ในมือทันที เพราะเงินบาทคือ เส้นเลือดที่เลี้ยงเศรษฐกิจลาว หากไทยขยับเพียงเล็กน้อย ผลกระทบก็สะเทือนถึงฝั่งลาวอย่างรุนแรง ไทยจึงมีอำนาจในการเจรจาโดยไม่ต้องใช้กองกำลังแม้แต่น้อย คุณผู้ฟังลองจินตนาการตามนะครับ หากคุณคือผู้นำประเทศ แล้วรู้ว่าเพื่อนบ้านของคุณใช้สกุลเงินของคุณเป็นหลักในชีวิตประจำวัน คุณจะรู้สึกอย่างไร คุณจะไม่ถือว่านี่คืออาวุธทางเศรษฐกิจที่ทรงพลังที่สุดหรือ การครอบงำที่ไม่ต้องยิงปืนสักนัด แต่สามารถเปลี่ยนเส้นทางเศรษฐกิจของทั้งประเทศได้ และนี่คือความจริงที่หลายคนอาจไม่เคยตระหนัก ไทยได้ทั้งตลาดที่มั่นคง ได้แรงงานราคาถูกที่พร้อมข้ามฝั่งมาใช้ชีวิตในระบบไทย และยังได้พลังอำนาจเชิงสัญลักษณ์ที่สะท้อนให้เห็นว่า ไทยคือศูนย์กลางของภูมิภาคในสายตาลาว คำถามคือ ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับลาวกลายเป็นเช่นนี้จริงๆ ลาวจะเหลืออะไรเป็นพื้นที่ต่อรอง และไทยจะรับผิดชอบต่ออิทธิพลอันมหาศาลนี้อย่างไร หรือไทยจะปล่อยให้มันเป็นเกมได้เปรียบที่ใช้ตลอดไป โดยไม่สนผลลัพธ์กับเพื่อนบ้าน คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การแลกเงิน แต่มันคือการแลกเปลี่ยนอนาคตทั้งประเทศ ไทยได้ผลประโยชน์มหาศาล โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย แต่ลาวกลับต้องจ่ายด้วยอธิปไตยที่ค่อยๆเลือนหายไป และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเงินบาทถึงไม่ใช่แค่เงิน แต่คืออำนาจเงียบที่ไทยถือครอง ตอนหน้า เราจะไปกันต่อในประเด็นที่เข้มข้นยิ่งขึ้น ว่าเมื่อเกมนี้ขยับสู่ระดับธนาคารกลาง ผลลัพธ์จะซับซ้อนและอันตรายมากเพียงใด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เวลาธนาคารกลางของประเทศเล็กๆ ต้องเผชิญกับการที่ประชาชนเลิกใช้เงินสกุลของตนเอง มันเหมือนการต่อสู้โดยที่ไม่มีอาวุธในมือ เพราะไม่ว่าพวกเขาจะพิมพ์ธนบัตรกีบเพิ่ม หรือพยายามควบคุมอัตราแลกเปลี่ยน ผลสุดท้ายก็เหมือนเอาถังน้ำไปตักทะเล ไม่เคยพอและไม่เคยหยุดกระแสได้เลย ปัญหาคือ ธนาคารกลางลาวมีหน้าที่รักษาเสถียรภาพของกีบ แต่ในโลกจริง ประชาชนกลับเลือกเงินบาทอย่างมั่นใจ นี่ทำให้เครื่องมือทางการเงินของรัฐลาว แทบไร้พลัง ดอกเบี้ยนโยบายก็ไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่น เงินสำรองระหว่างประเทศก็ไม่เพียงพอที่จะปกป้องค่าเงินได้
เมื่อกีบอ่อนค่าลงทุกครั้ง ประชาชนก็ยิ่งเร่งแปลงเป็นเงินบาท วงจรนี้กลายเป็นกับดักที่ทำให้ธนาคารกลางลาว กลายเป็นผู้แพ้ตลอดกาล คุณผู้ฟังลองคิดภาพนะครับ ถ้าธนาคารกลางลาวออกกฎบังคับให้ใช้กีบเท่านั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เศรษฐกิจนอกระบบก็ยิ่งโตขึ้น เพราะคนลาวหาทางหลีกเลี่ยงเพื่อใช้เงินบาทอยู่ดี เมื่อรัฐพยายามดันกีบกลับมา ก็เหมือนยิ่งผลักคนให้หนีออกจากระบบทางการมากขึ้น ความขัดแย้งนี้ทำให้ธนาคารกลางติดอยู่ในเกมที่ไม่สามารถชนะ
ความจริงที่เปิดเผยก็คือ เกมนี้ไม่ใช่แค่ระหว่างธนาคารกลางลาวกับประชาชน แต่มีเงาของธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยไม่ต้องลงสนามด้วยซ้ำ เพราะทุกการเคลื่อนไหวของนโยบายการเงินไทย ไม่ว่าจะเป็นการปรับดอกเบี้ย หรือการดูแลค่าเงินบาท ล้วนส่งผลกระทบโดยตรงต่อลาว แต่ลาวกลับไม่สามารถมีส่วนร่วมตัดสินใจได้เลย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สิ่งที่พลิกความคิดคือ ลาวกำลังอยู่ในสถานะที่เปราะบาง เหมือนเด็กที่ต้องพึ่งพาอาหารจากคนอื่น ถ้าวันหนึ่งไทยต้องการใช้เงินบาทเป็นเครื่องต่อรอง ไทยก็มีอำนาจในมือทันที เพราะระบบเศรษฐกิจลาวถูกผูกไว้กับเส้นเลือดของไทยโดยสมบูรณ์ และนี่แหละครับ คือจุดพลิกที่ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า ลาวยังเหลือทางเลือกจริง ๆ หรือไม่ บางนักวิชาการเสนอให้ลาวหันไปใช้เงินดอลลาร์สหรัฐ หรือเงินหยวนเพื่อถ่วงดุล แต่ปัญหาคือประชาชนไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย พวกเขาเลือกเงินบาทเพราะมันจับต้องได้ ใช้ง่าย และมีอยู่ทุกแห่งหน
คำถามคือ ถ้าเครื่องมือทั้งหมดในมือธนาคารกลางลาวไม่สามารถหยุดกระแสบาทได้ แล้วอนาคตของกีบจะไปทางไหน ลาวจะยังคงมีธนาคารกลางเพื่อรักษาเสถียรภาพจริง ๆ หรือมันจะกลายเป็นเพียงหน่วยงานที่ทำหน้าที่บนกระดาษ แต่ไม่สามารถกำหนดความจริงในชีวิตผู้คนได้อีกแล้ว คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้มันชวนให้คิดว่า บางครั้งความพยายามต่อสู้ก็อาจไร้ประโยชน์ ถ้าเกมถูกออกแบบมาให้คุณแพ้ตั้งแต่แรก แล้วลาวจะหาทางออกจากเกมนี้อย่างไร หรือว่าต้องยอมปล่อยให้เงินบาทกลายเป็นเจ้าของจริง ๆ ของระบบการเงิน นี่คือภาพของเกมธนาคารกลางที่ไม่มีวันจบ ตอนถัดไปเราจะไปต่อกันที่ผลกระทบระยะยาว ว่าเมื่อคนรุ่นใหม่คุ้นเคยกับการคิดเป็นบาทแทนกีบ มันจะเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจและสังคมของลาวไปตลอดกาลอย่างไร
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การที่กีบอ่อนค่าลงต่อหน้าเรา แต่คือวันที่คนรุ่นใหม่เลิกนับถือกีบไปแล้วทั้งใจ แล้วหันมาคิดเป็นเงินบาทโดยอัตโนมัติ แบบไม่รู้สึกแปลกเลยด้วยซ้ำ ปัญหามันเริ่มต้นตรงนี้ครับ เด็กหนุ่มสาวในลาวหลายคน เวลาคิดถึงราคามือถือหนึ่งเครื่อง เขาไม่ได้ถามว่ากี่กีบ แต่ถามว่ากี่บาท เวลาอยากซื้อมอเตอร์ไซค์เขาก็คิดเป็นบาท เวลาฝันอยากซื้อบ้าน เขาก็พูดเป็นล้านบาท ทั้งหมดนี้สะท้อนว่ากีบค่อยๆหายไปจากจิตสำนึกทีละนิด ความขัดแย้งก็คือ รัฐบาลลาวพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้กีบเป็นสัญลักษณ์ของชาติ แต่ในความจริง คนรุ่นใหม่กลับเติบโตมาโดยใช้บาทเป็นมาตรฐาน ความภูมิใจในเงินตราของตัวเอง จึงถูกแทนที่ด้วยความเชื่อมั่นต่อเงินของเพื่อนบ้าน นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสกุลเงิน แต่คือการเปลี่ยนรากความคิดทั้งสังคม คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ผลที่ตามมาไม่ได้จำกัดอยู่แค่การค้าขาย แต่ลามไปถึงความเหลื่อมล้ำ คนที่มีโอกาสเข้าถึงเงินบาทง่าย ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานชายแดน พ่อค้าแม่ค้า หรือแรงงานที่มีญาติฝั่งไทย จะมีพลังซื้อสูงกว่า มีความมั่นคงกว่า ขณะที่คนที่ยังต้องพึ่งกีบ กลายเป็นกลุ่มที่อ่อนแอทันที ความเหลื่อมล้ำเช่นนี้ จะสะสมเป็นความแตกแยกในระยะยาว ความจริงที่เปิดเผยก็คือ สังคมลาวกำลังเดินไปสู่สองขั้ว ขั้วหนึ่ง ผูกพันกับเงินบาทอย่างแนบแน่น อีกขั้วยังคงติดอยู่กับกีบที่ไร้ค่า ช่องว่างนี้จะทำให้เกิดชนชั้นใหม่ ที่ไม่ได้แบ่งตามอาชีพ หรือตามฐานะเพียงอย่างเดียว แต่แบ่งตามสกุลเงินที่ใช้ และจุดพลิกที่ทำให้เรื่องนี้น่าคิดยิ่งกว่าก็คือ เมื่อระบบการศึกษา สื่อ และวัฒนธรรมในลาว ก็ซึมซับอิทธิพลจากไทยอยู่แล้ว การใช้เงินบาทในชีวิตประจำวัน จึงกลายเป็นเหมือนการเชื่อมต่อความคิดคนรุ่นใหม่ เข้ากับไทยโดยตรง วันหนึ่ง เมื่อเขาเติบโตขึ้นมาเป็นผู้นำ ความคิดที่ฝังลึกนี้ อาจทำให้การตัดสินใจของพวกเขา โน้มเอียงไปทางไทย โดยไม่รู้ตัว คุณผู้ฟังลองจินตนาการสิครับว่า ถ้าอีก สิบ หรือ ยี่สิบ ปี คนลาวทั้งรุ่นพูดถึงค่าแรง ค่าใช้จ่าย และอนาคตของตัวเองเป็นเงินบาททั้งหมด ลาวยังจะสามารถบอกได้หรือไม่ว่า นี่คือระบบเศรษฐกิจของตัวเอง หรือว่ากำลังเป็นส่วนหนึ่งของระบบไทยโดยไม่ตั้งใจ คำถามคือ ถ้าคนรุ่นใหม่ถูกหล่อหลอมแบบนี้ ลาวยังเหลือโอกาสจะดึงกีบกลับมาเป็นศูนย์กลางได้อีกหรือไม่ หรือว่าประตูนั้นได้ปิดลงไปแล้วอย่างถาวร คุณผู้ฟังครับ นี่คือผลกระทบระยะยาวที่ไม่อาจมองข้ามได้เลย การสูญเสียเงินตราไม่ได้แค่ทำให้เศรษฐกิจอ่อนแอ แต่มันเปลี่ยนโครงสร้างสังคม ความคิด และความภูมิใจของทั้งชาติ และในตอนถัดไป เราจะไปสู่คำถามที่ใหญ่ที่สุด ว่าในความสัมพันธ์ไทยกับลาว ใครกันแน่ที่พึ่งใครมากกว่า และเส้นแบ่งระหว่างความร่วมมือกับการครอบงำอยู่ตรงไหน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เวลาพูดถึงเรื่องเงินบาทครองลาว หลายคนมักจะคิดเพียงด้านเดียวว่า ลาวกำลังเสียเปรียบ และไทยคือผู้ได้เปรียบ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปจริงๆ คำถามใหญ่ที่ยังค้างอยู่ก็คือ ระหว่างไทยกับลาว ใครกันแน่ที่พึ่งใครมากกว่ากัน
ปัญหาที่เห็นชัดคือ เศรษฐกิจลาวต้องพึ่งพาเงินบาทอย่างแทบจะเบ็ดเสร็จ การค้าชายแดน การลงทุนจากนักธุรกิจไทย หรือแม้แต่การจับจ่ายในชีวิตประจำวัน ล้วนหมุนเวียนด้วยเงินบาททั้งสิ้น สิ่งนี้ทำให้ลาวเหมือนถูกผูกติดกับระบบการเงินไทยโดยไม่อาจดิ้นหลุด แต่ความขัดแย้งมันอยู่ตรงที่ ในอีกมึงด้านหนึ่ง ไทยเองก็ไม่อาจปฏิเสธว่ากำลังพึ่งพาทรัพยากรจากลาวเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าที่ไทยซื้อจากเขื่อนลาว แรงงานลาวที่เข้ามาเป็นกำลังสำคัญในตลาดแรงงาน หรือแม้แต่การที่ลาวกลายเป็นตลาดรองรับสินค้าจำนวนมหาศาลจากไทย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ถ้าไม่มีลาว เศรษฐกิจไทยก็จะสะเทือนอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะในภาคอีสานที่พึ่งพาการค้าข้ามแดน ลาวไม่ใช่แค่เพื่อนบ้าน แต่คือเส้นเลือดฝอยที่คอยหล่อเลี้ยงความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาค
ความจริงที่เปิดเผยตรงนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ไทยลาวไม่ได้มีแค่ด้านการครอบงำ แต่ยังมีการพึ่งพาซึ่งกันและกันอยู่เงียบๆ ลาวได้ความมั่นคงจากเงินบาท ขณะเดียวกัน ไทยก็ได้แรงงาน ตลาด และทรัพยากรจากลาว ความจริงจึงซับซ้อนกว่าที่หลายคนคิด แต่จุดพลิกที่น่าสนใจก็คือ ความพึ่งพานี้ไม่ได้เท่ากัน ลาวมีทางเลือกจำกัดมากกว่าไทย ลาวอาจจะอยากหันไปหาจีนหรือเวียดนาม แต่ก็ยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงเงินบาทได้เต็มที่ ในขณะที่ไทย ถ้าไม่มีลาว ก็ยังหาพลังงานจากประเทศอื่นได้ ยังหาตลาดใหม่ได้ แม้อาจลำบากขึ้น แต่ไม่ถึงขั้นขาดอากาศหายใจเหมือนลาวที่ไม่มีเงินบาท คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามนะครับ หากวันหนึ่งเศรษฐกิจโลกผันผวนหนัก ไทยต้องเลือกใช้อำนาจทางการเงินเพื่อปกป้องตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีคือแรงสั่นสะเทือนที่กระแทกไปถึงลาวโดยตรง แต่ลาวกลับไม่มีสิทธิ์เจรจา ไม่มีสิทธิ์โต้แย้ง และไม่มีเครื่องมือจะป้องกันตนเองได้เลย คำถามที่สำคัญคือ แบบนี้เราจะเรียกมันว่าความร่วมมือ หรือการครอบงำที่สวยงามในรูปของการพึ่งพากันดี คุณผู้ฟังคิดว่า ระหว่างไทยกับลาว ใครกำลังได้เปรียบในเกมนี้ และใครกำลังถูกบีบให้เดินตามโดยไม่มีสิทธิ์เลือก
สิ่งที่ชวนให้คิดก็คือ ถ้าลาวอยากกลับมามีพื้นที่ต่อรองมากขึ้น ทางเดียวอาจไม่ใช่การห้ามใช้เงินบาท แต่คือการสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจในประเทศ ให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นกับกีบมากพอ ที่จะกลับมาเลือกใช้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ด้วยคำสั่ง แต่ด้วยความสมัครใจ คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า พลังที่แท้จริงของเงินตรา ไม่ได้อยู่ที่ธนบัตรที่จับต้องได้ แต่คือความเชื่อมั่นที่ผู้คนมอบให้ และเมื่อความเชื่อมั่นนั้นไปตกอยู่กับเงินบาท ประเทศไทยก็ย่อมได้เปรียบ แต่ในเวลาเดียวกัน ไทยเองก็ต้องระวัง เพราะการครอบงำที่มากเกินไป อาจกลายเป็นภาระที่ย้อนกลับมาได้เช่นกัน
นี่คือบทสรุปของเรื่องราวเงินบาทในลาว ความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนเรียบง่าย แต่ซ่อนความซับซ้อนเอาไว้เต็มเปี่ยม คำถามสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้ก็คือ คุณผู้ฟังคิดว่า อนาคตของไทยกับลาว ควรเดินไปด้วยการร่วมมือกันอย่างแท้จริง หรือจะปล่อยให้มันกลายเป็นการพึ่งพาที่แฝงไปด้วยการครอบงำต่อไป?